คลิปนี้ได้เวลาลงสักทีนะคะ นานแล้วนะคะ บุ๋มทำไว้นานแล้วทุกคน แต่บุ๋มไม่ได้มีเวลาตัดต่อนะคะ บุ๋มก็ทำคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ตัดไม่ทันมั่งอะไรบ้างนะคะ วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาทำเมนูซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้นี่เป็นอะไรที่ชอบกินมากแล้วก็ทำกินบ่อยนะคะ แต่ก็จะลงทุกครั้งบุ๋มก็กลัวเพื่อนๆเบื่อนั่นเองนะคะ เราก็นำหน่อไม้นะคะ มาต้มค่ะกับน้ำใบยานางค่ะทุกคน เราจะใส่พริกนะคะ หรือว่าจะเติมน้ำปลาร้าลงไปให้มันแบบนัวๆสักนิดนึงก็ได้นะคะ ต้มไปจนกว่าน้ำของเราจะแห้งเลยนะคะ แห้งประมาณนี้เนาะ แห้งแบบเขาเรียกว่าอะไรแห้ง แห้งนั่นแหละทุกคน นี่ก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแค่นี้นะคะ บุ๋มก็จะนำค่ะ งาขาวของเรานะคะ มาคั่วต่อค่ะทุกคน คั่วให้งาขาวมีความหอมแล้วก็เหลืองๆเลยนะคะ แต่ไม่ต้องไหม้นะคะ แบบเหลืองอะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือเหลืองแล้วนะคะ บุ๋มก็จะใช้แบบเหลืองประมาณนี้นะคะ นี่เหมือนข้าวคั่วทุกคนไม่ต้องคั่วให้ไหม้นะคะ คั่วเหลืองๆเลยค่ะ แล้วก็ผักที่เรานำมาใช้วันนี้ก็จะเป็นใบผักแพรวค่ะ ใครไม่ชอบใบผักแพรวนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะเขาจะมีกลิ่นความหอมเฉพาะตัวนะคะ บางคนก็ไม่ชอบเนาะ แต่บุ๋มชอบนะ อร่อยดีนะคะ บุ๋มว่าโต๊ะทำอาหารบุ๋มวันนี้อย่าไปโฟกัสนะคะทุกคน <laughs> แล้วบุ๋มจะเก็บทีหลังนะคะ อันนี้บุ๋มขอขยุกขยิกไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยการหั่นหอมต่อเลยค่ะทุกคน ใครไม่ชอบต้นหอมนะคะ ไม่ต้องใส่นะคะ เปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นแทนนะคะ เพราะว่ามีนะคะ มีคนที่เขาไม่ชอบกินต้นหอมก็มีนะคะ เราก็จะใช้เฉพาะสิ่งที่เราชอบกินเท่านั้นนะคะ อะไรที่เราชอบแต่บุ๋มอะผักเกือบทุกชนิดเลยนะคะ บุ๋มจะชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะหั่นต่อค่ะ หั่นต่อด้วยตามด้วยต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ มาเตรียมในเครื่องของหน่อไม้ อันนี้พริกที่บุ๋มใส่ลงไปตอนที่ต้มกับหน่อไม้แล้วก็น้ำใบยานางนะคะ บุ๋มนำไปตำเรียบร้อยค่ะ มาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่พริกตำนะคะ พริกสดแล้วก็เติมน้ำปลาร้าค่ะ เติมน้ำปลาร้าความนัวของเราลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ บุ๋มก็จะเติมพริกป่นลงไปอีกนิดนึงค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เอาที่เราชอบได้เลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปหอมๆเลยค่ะทุกคน ข้าวคั่วอันนี้ก็คือไม่ได้ปั่นเองนะคะ ก็คือสำเร็จรูปหมดนะคะ ทุกวันนี้บุ๋มไม่ได้แบบทำเองนะคะ อะไรที่ทำเองได้ก็จะทำค่ะ อันนี้ก็เติมชูรสนะคะ ความนัวค่ะ ความอร่อย ความแซ่บนะคะ แต่ช่วงนี้เติมน้อยนะคะ ใส่น้อย แซ่บน้อย ใส่มาก แซ่บมาก คือเพิ่นว่าเลยเนาะ เติมน้ำมะนาวนะคะ บีบมะนาวจวดลงไปค่ะ แล้วก็ เติมนะคะ งาขาวที่เราคั่วไว้แบบไม่ไหม้นะคะ ไม่ไหม้นะคะ แค่เหลืองพอนะคะทุกคน แล้วก็มาคนค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใครจะสะดวกตำในครกก็ได้นะคะ แต่วันนี้บุ๋มไม่สะดวกเนาะ บุ๋มก็คือมันเยอะอะทุกคน บุ๋มก็เลยใช้เป็นแบบคลุกคลุกคลุกเอานะคะคลุกเคล้าเอานะคะ ชอบแบบไหนนะคะ เราก็ทำตามความชอบของเราเลย จะนัว จะเค็ม จะชูรสเยอะ ชูรสน้อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรียบร้อยค่ะ